แซคนะครับคุณผู้ชมครับรายงานว่าในปีหน้าช่วงไตรมาสที่ 2 เฟดจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงแล้วนะครับรายละเอียดข่าวจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมมาเล่าให้ทุกฟังครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครูเปาเล่าข่าวครับสำหรับข่าวที่ เป็นประเด็นอยู่ณขณะนี้นะครับเราจะนำมารายงานให้กับนักลงทุนฟังในทุกๆวันนะครับหากว่าเป็นไปได้ท่านนักลงทุนอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวตัวไหนนะครับก็พิมพ์กันเข้ามาคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเราไปดูในส่วนของตัวรายละเอียดข่าวกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ โกลด์แมน แซคคาดนะฮะเฟดเริ่มหั่นดอกเบี้ยลงในไตรมาสที่ 2 ปีหน้าทีมนักวิเคราะห์ของโกลด์แมน แซคนะฮะซึ่งนำโดยนายแจนแฮนซิอุสคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะเริ่มมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยภายในสิ้นเดือนมิถุนายนปีหน้าโดยจะเป็นการปรับลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับเขาบอกว่าเราคาดว่าเฟดนั้นน่าจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง 0.25% ในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปีหน้านะครับเนื่องจากว่าเฟดนั้นต้องการที่จะปรับอัตราดอกเบี้ยให้กลับสู่ระดับปกติเมื่อตัวเลขเงินเฟ้อชะลอลงตัวใกล้กับเป้าหมายของเฟดที่ระดับ 2% โดยเราคาดว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอัตราดอกเบี้ยของเฟดนั้นจะลดลงมาสู่ระดับ 3-3.25% ส่วนในการประชุมเฟดครั้งต่อไปซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 19-20 กันยายนนั้นเราก็คาดว่าเฟดคงน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้นะครับที่ระดับ 5.25-5.5% ครับโกลด์แมน แซคได้มีการระบุเอาไว้นะครับเสียงเป็นอะไรอ่ะ <laughs> นะครับขอโทษครับขอโทษครับต่อกระทรวงแรงงานสหรัฐนะครับคุณผู้ชมครับก็ได้มีการเปิดเผยนะฮะสำหรับตัวเลขเงินเฟ้อในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่าดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI ทั่วไปซึ่งรวมหมวดหมู่อาหารและก็พลังงานนั้นปรับตัวขึ้น 3.2% ในเดือนกรกฎาคมเมื่อเทียบแบบรายปีซึ่งเป็นระดับที่ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันไว้ที่ระดับ 3.3% และเมื่อเทียบแบบรายเดือนแล้วดัชนี CPI ทั่วไปนั้นก็ปรับตัวขึ้น 0.2% ในเดือนกรกฎาคมนะครับซึ่งถือว่าสอดคล้องกันกับตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ส่วนดัชนี CPI พื้นฐานซึ่งไม่นับรวมหมวดหมู่อาหารและก็พลังงานนะครับหรือที่เรียกกันว่าตัวของ Core CPI ครับทุกท่านปรับตัวขึ้น 4.7% เมื่อเทียบแบบรายปีสอดคล้องกับตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์แต่ว่าถ้าเทียบแบบเป็นรายเดือนนะครับนักทุนครับตัว CPI พื้นฐานเนี่ยก็ปรับตัวขึ้น 0.2% ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาก็ถือว่ายังเป็นตัวเลขที่สอดคล้องกับที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ครับคือตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจครับคุณผู้ชมครับหลายๆสำนักหลายๆสถาบันเนี่ยนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่นะครับเริ่มออกมาบอกว่าเฟดมีแนวโน้มที่จะชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับรวมถึงการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีหน้าด้วยซึ่งก็ทำให้ใครหลายๆคนคิดว่าราคาทองคำเนี่ยน่าจะได้รับสนับสนุนจากประเด็นดังกล่าวนะครับผมก็เลยต้องมาขยายความให้นักลงทุนนิดหนึ่งครับตอนนี้ก็มีคำถามเข้ามามากว่ามันเป็นจุดที่เราควรจะเริ่มสะสมทองคำหน้าบายได้หรือยังนะครับเราจะสังเกตได้ว่าราคาทองคำเนี่ยขยับปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องเลยครับนักลงทุนมันเกิดจากสาเหตุอะไรครับมันก็เกิดจากประเด็นนะครับที่ว่า ทางฝั่งของธนาคารกลางสหรัฐเองนะครับนั่นคือเดี๋ยวเราดูกราฟกันดีกว่าครับตัวนี้เป็นกราฟที่ผมตีไว้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตลบในส่วนของตัวเส้นก่อนนะ ตัวข่าวดังกล่าวเนี่ยรายงานกันออกมาเป็นระยะระยะแล้วนะครับแต่เราก็จะสังเกตเห็นว่าราคาทองคำก็พยายามจะขยับปรับตัวลงทำ low อย่างต่อเนื่องเลยนะครับจะลงมาถึงประมาณ 1,903.5 แล้วในขณะที่ผมกำลังบันทึกวิดีโอนี้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปดูใน time frame ใหญ่ครับคุณผู้ชมครับเราจะสังเกตเห็นว่าตัวของราคาทองคำเองเนี่ยยังไม่หลุดนะจากตัวของ Channel นะครับที่เป็น time frame ใหญ่จริงๆนะครับอย่าง Day 1เนี่ยอาจจะหลุดมานิดนึงครับแต่ว่ายังไม่ได้หลุดจากบริเวณ low ก่อนหน้านะครับบางคนเนี่ยเขามองแบบนี้เลยนะว่าทองเนี่ยน่าจะต้องลงมาปิด gap ครับแถวๆประมาณ 1,860 กว่าๆเอาจริงๆแล้วนะครับถามว่าเป็นไปได้ไหมผมก็ต้องบอกว่ามันมีความเป็นไปได้นะเพราะว่าทองคำจริงๆเวลาที่มีข่าวแนวโน้มว่าเฟดจะชะลอแบบนี้เนี่ยเขาควรจะต้องมีปฏิกิริยาครับปฏิกิริยาในที่นี้คือการดีดตัวขึ้นของราคาทองคำควรจะต้องขึ้นได้แล้วไม่ใช่ว่าคุณจะขยับปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องใน time frame day 1แบบนี้นะครับเป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ยผู้ที่ครองตลาดส่วนใหญ่นั้นยังคงเป็นนักลงทุนสายเทคนิคนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าสายปัจจัยพื้นฐานเนี่ยที่เรากำลังมองว่าราคาทองน่าจะสามารถขึ้นได้นะครับยังไม่มีบทบาทอะไรในตอนนี้เลยตราบใดก็ตามที่ราคาทองคำนั้นยังไม่สามารถที่จะขยับปรับตัวขึ้นได้โอกาสที่จะลงจะหลุด 1,900 ไปเลยผมว่ามันมีความเป็นไปได้สูงมากนะครับนักลงทุนบางคนถามต่อมันจะไม่มีข่าวดีเลยแล้วคุณครับอ่ะเราย้อนกลับไปครับช่วงต้นเดือนมีอะไรตัวเลข Non-Farm Payroll ใช่ไหมครับ Non-Farm Payroll เนี่ยก็ไม่ได้หนุนทองคำแล้วนะฮะอาจจะทำให้ทองคำขึ้นแป๊บเดียวแล้วก็ร่วงลงมาอีกแล้วก็มีตัวเลข CPI ครับนักลงทุนที่รายงานออกมาแล้วแดงเหมือนกันควรจะทำให้ราคาทองคำขึ้นครับแต่ทองก็ร่วงอีกครับแล้วก็ถัดมาก็เป็นตัวเลข PPI ครับของทางฝั่งผู้ผลิตนะฮะตัวนั้นเนี่ยออกมาเขียวนะครับนักลงทุนนั่นแหละครับเป็นลบเลย <laughs> เป็นลบชัดเลยครับข่าวดีๆกับทองไม่ทำให้ทองขึ้นนะแต่ว่าทองเจอข่าวลบเมื่อไหร่แล้วร่วงหนักเลยครับนักลงทุนแล้วก็มาลงหนักอีกนะครับในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองเพราะฉะนั้นขา buy เนี่ยอาจจะต้องทำใจหน่อยนะครับนักลงทุนครับในเรื่องของตัวข่าวสารพื้นฐานต้องบอกว่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนหรอกผมเขาเรียกว่าผมติดตามตลอดแต่ว่าต้องยอมรับกันจริงๆว่าทางฝั่งของเทคนิคตอนนี้เนี่ยมันมีน้ำหนักมากกว่าดังนั้นขา buy นักลงทุนก็จะมี2ทางเลือกด้วยกันทางเลือกแรกก็คือการพิจารณาในการแบ่งค่าตัดขาดทุนบางส่วนครับหรือไม่ทางเลือกที่2ก็อาจจะต้องพิจารณาในการเฉลี่ยไม้แล้วค่อยไปรอแก้ที่ด้านล่างตอนนี้เนี่ยเป้าต่อไปของราคาทองคำที่จะลงนะครับอย่างน้อยๆบางคนเนี่ยมองไปแล้วว่า low เดิมน่าจะมาแถวๆประมาณ 1,893 แต่ผมอยากจะให้นะครับใครก็ตามที่ติดลบเนี่ยพยายามมองอะไรที่มันลบเอาไว้อย่างเช่นตัวแนวรับตรงนี้เลยครับนั่นคือที่เป็นราคา gap ของทองคำใน time frame ขนาดใหญ่ตรงนี้เนี่ยมันมีความเป็นไปได้นะที่มันจะลงมาปิดได้โดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามันหลุดจากบริเวณ low ตรงนี้นั่นต้องระวังด้วยนะครับส่วนในเรื่องของการแก้ไม้เนี่ยผมเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่เทรดเก่งอะไรขนาดนั้นก็คงจะให้คำแนะนำนักลงทุนไม่ได้ดังนั้นพี่ๆนักลงทุนคนไหนนะครับที่ฟังคลิปวิดีโอผมอยู่แล้วถ้ามีแนวทางนะครับช่วยคอมเมนต์ให้ผมหน่อยบอกกับนักลงทุนคนที่เขาติด buy หน่อยว่าเขาควรจะทำอย่างไรกันดีนะครับเพราะว่าถ้าทองมันไหลลงไปเนี่ย นักลงทุนขา buy นะครับแย่แน่ๆเลยโดยเฉพาะคนที่ติดไม้ buy อยู่บริเวณยอดดอย แล้วก็ซอยไม้ลงมาครับนักลงทุนยังไงก็ช่วยกันนะครับคอมเมนต์นะคอมเมนต์ได้เยอะครับผมสังคมของเราจะได้น่าอยู่ครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับนักลงทุนขอบพระคุณครับ